บรูคเฮาส์คอลเลจฟุตบอลอะคาเดมี่ โรงเรียนมัธยมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศอังกฤษ
จบไปแล้วครับ2แมตช์สำหรับผลงานของช้างศึกรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีซึ่งไปแข่งขันชิงแชมป์อาเซียนที่ประเทศอินโดนีเซีย
ครับ ฮะ
วันพรุ่งนี้ จะลงสนามเป็นเกมที่
ครับ
3
เจอกับของใหญ่เลยของแข็ง
ของหนักเลยก็คืออินโดนีเซียเจ้าภาพ
โอ้โห
เกมนี้
ครับ
ถือว่า จะเป็นตัววัดอนาคต
ครับ
จะเข้ารอบหรือจะต้องไปลุ้น กับอีก2เกมที่เหลือสำหรับรอบแบ่งกลุ่ม
ครับก็อีก2เกมที่เหลือไทยจะเจอกับ
บรูไน
บรูไนแล้วก็ปิดท้ายกับเวียดนามนะครับ
มาว่ากัน2 เกมที่ผ่านมาก่อนคุณโจ
อ่ะ อืม ครับ
เกมพบกับฟิลิปปินส์
อืม
ชนะ 1-0 ก็จริงแต่ฟอร์ม ไม่เข้าตากรรมการ
แต่เราเจอปัญหาในการจัดทีมเล่นเยอะแยะมากมายนะครับทั้งปัญหาเรื่องความฟิต
ครับ
ที่จะดูว่ามีปัญหาจริงๆมีนักเตะเป็นตะคริวหลายคนแล้วก็ ความเข้าใจในระบบทีมความสัมพันธ์ในทีมยังขาดอยู่
คือดูเหมือนว่าเกมแรกนะ
อืม
เท่าที่ดูทรงการจัดทีมเนี่ย
ครับ
ผมว่า ซาวาดอร์เนี่ยเขายึดทีมจากตอนที่เล่น AFF 23 ปี
อืม อยู่23 อ่าใช่
เพราะว่าอย่างแผงเกมรับเนี่ยชนภัทรนี่ก็ยืนเป็นตัวหลัก
แผงหลัง ครับ
มีที่เปลี่ยนก็คือ คู่ที่จะมายืนกับเขา
ครับ
นะครับวันนั้นเป็น น่าจะเป็นกสิดิต
ครับ
มายืนด้วยแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยพลิกโผจากที่เราคาดเอาไว้ว่า
อืม
จะเป็นตัวหลักอย่างธวัชชัย
วาลิศ
อย่าง บุคลีจะลงเล่นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเปลี่ยนเลยเกมวันนั้นแล้วก็ประเอิญด้วยแดนกลางวันนั้นเป็นบอลสไตล์เล่นสั้นติ๊กตอกอยู่เป็นกลุ่มแค่นั้นเอง
อ่า ครับ สไตล์เคาะทำชิ่ง
พวกคคนาคำยกเนี่ย
อืม สิทธาบุญล่า
นะครับก็ทำให้เกมวันนั้น
บอลไม่เคลื่อนไปข้างหน้าน่ะว่าง่าย
ไม่ไปข้างหน้าถูกฟิลิปปินส์เนี่ยบีบ press ตั้งแต่แดนบน
ใช่ไล่ ไล่ press บีบนะแต่เสียดายนะที่ฟิลิปปินส์น่ะเอ้ยเราต้องบอกว่าเสียดายสิต้องบอกว่าต้องดีใจนะที่ฟิลิปปินส์น่ะเออโชคดีที่ฟิลิปปินส์น่ะไอตัวนั้นน่ะอะไรนะเลเยสยิงไม่เข้าโอ้
โชคดีโชคดี เรเยส จ่อๆเลยนะ
เออจบสกอร์ไม่ได้นะลงโทษไม่ได้
หลายๆจังหวะที่เราผิดพลาดในเกมรับ
อืม ครับ
ทั้งชนภัทรเองทั้งกสิดิตเอง
อืม คือชนภัทรเนี่ยเวลาไม่มีตัวประคองเนี่ยเขาก็จะออกทะเลเหมือนกันนะเพราะว่าโดยปกติแล้วเขาจะเป็นตัวชนนะ เขาไม่ใช่ตัวเก็บกวาดอ่ะ
คือ วันนั้นชนภัทรเองกสิดิตเองเล่นหลายจังหวะเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กแต่เล่นหลายจังหวะ
อืม ครับ อืม
บางจังหวะจะเลี้ยงขึ้นมาเล่นเอง
อืม
กลายเป็นถูกตัดแล้วก็โดนโต้หน้าประตู
คือมันถูกตัดตรงกรอบเขตโทษพอดีอ่ะมันก็ถึงประตูเลยนะถึงยิงพอดี
อ่า ครับ อ่า
ก็โชคดีนั่นแหละอย่างที่พี่อ๋อบอกว่าฟิลิปปินส์ไม่คม
ครับ อืมนะ
แต่ก็มาได้ประตู
ก็โชคดีอ่ะโชคดีอ่ะ
1-0 โชคดีอ่ะ จากวินัย
วินัยเอี่ยมโอดที่ล็อกหลอกจะยิงขวาเกี่ยวมาซ้ายแล้วก็ยิงไปแฉลบกองหลัง
ครับ อืม อืม
ของฟิลิปปินส์เปลี่ยนทางเข้าประตู
แล้วที่อะไรนะที่พี่อ๋อบอกว่าพันธมิตรประพันธ์เป็นไงโอเคไหม
อ่า ก็วันนั้น
<laughs> ตามสายตา
ในเกมด้านซ้ายวันนั้นก็คือโต้ขึ้นได้ทางเดียวอยู่แล้ววันนั้นอ่ะคือพันธมิตรไปแต่ตัวที่จะเติมขึ้นไปเล่น
ทางซ้าย อืม เล่นได้ทางเดียวเลย ไม่มี
ไม่มี
อืม
ก็เลยทำให้ฟุตบอลไปถึงแดนหน้าแล้วก็เสียถูกฟิลิปปินส์ตัดโต้กลับมาซึ่งวันนั้นต้องบอกว่าเกมทางด้านขวาของเรามีปัญหามาก
ครับ บอดเลยเกมบอดเลยทางขวา
นะ ตั้งแต่พรสวรรค์เจ็บไหล่ขวาเปลี่ยนออก
อืม อืม
เอาณัฐกิจลงมา
ครับ
ณัฐกิจก็ไม่น่าจะเป็นตำแหน่งเขา
ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดน่ะนักกิจอืม
คือไปเล่นริมเส้นแล้ว ด้วยรูปร่างด้วยความปราดเปรียว
อืมอืมอืม
มันไปไม่ได้
อืม
นะครับ ก็วันเจอฟิลิปปินส์นัดแรกเนี่ยประเด็นก็คืออยู่ที่วงวัด
อืมโดนใบแดงอืม
ไปโดนใบเหลืองแดง ในช่วงท้ายเกมคือลูกแรกที่โดนใบเหลืองอ่ะ
ครับ อืม
โอเค เข้าใจได้ว่าเป็นการตัดเกมแต่ลูกที่สองเนี่ยผมว่ากรรมการมันบ้าจี้
ครับ อืม
นะ คือวงวัดเนี่ย
ในอาเซียนเนี่ยมีอะไรให้เห็นประจำแหละเรื่องกรรมการอ่ะ
คือวงวัดแตะบอลยาวและพยายามกระโดดเลี่ยงหลบการปะทะ
อืม
สะโพกไปชน
เขาคิดว่าเราไปทำฟาวล์
ที่ว่าเรากระโจนใส่ตายแล้วลูกอย่างนี้โดนใบแดง
นี่แหละพี่อ๋อเสน่ห์ของอาเซียน
ก็
<laughs> ยังมีให้เห็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามเถอะ
เพราะฉะนั้นบอลไทยอย่าไปด่ากรรมการเยอะใช่ไหมพูดอย่างนี้
เออ อุ๊ย <laughs> ยังดีนะไม่ใช่ผู้ตัดสินไทยนะ
ผู้ตัดสินไทยลงตัดสินคู่ไอ้นี่ไปเมื่อวาน
อ่า คู่อีกกลุ่มหนึ่ง
ผมดูอยู่เดี๋ยวเลยลืมเลยเวียดนาม
เวียดนามอืม
เอาชนะฟิลิปปินส์4-1
ครับ
ก็เป็นผู้ตัดสินไทยก็ลงไปทำหน้าที่ได้ดี
ครับ
อ่ะมาถึงเกมที่2เล่นกับเมียนมาไปนัดที่แล้ว
โหเปลี่ยนทีม ยกยกชุดก็ว่าได้นะ
ครับ
อืมก็จะ
ก็คือ
อย่างแต่ก็ยังมีตัวหลักๆอยู่สิทธาก็ยังอยู่นะ
อ่า
อ่า ประตูก็ยังอยู่
อ่า
ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยทีเดียวแหละเจอกับเมียนมาที่กำลังสร้างทีมมาใหม่เหมือนกัน
ครับ
ก็กดไป ไม่มากไม่มาย
3-0 คือเมียนมาเนี่ยนัดแรกโอ้โหมาหวือหวา
อืม ครับ อืม
ล่อบรูไน 7-0 ของเรา
โอ้โหบรูไนบรูไนเจอใครก็โดนอยู่แล้ว
ไม่ พอจบนัดแรกของเรามันมาเจอฟิลิปปินส์ไงใช่ไหมก็ดูเฮ้ยถ้าฟอร์มอย่างนี้
เออ อืมกูจะโดนพม่าเล่นหรือเปล่าวะ
ตายแล้วตายแล้วปั๊บซาบาดอร์
เออ
ยกเลย แนวรับเอานาธานเจมลงมายืนคู่กับทีกวิน
ทีกวินอืม
แล้วก็แบ็กซ้ายขวาเนี่ยซ้ายเป็นพลเอกขวาเป็น บุคลี
อืม
กลายเป็นเฮ้ย แนวรับมันลงตัว
ครับ
แดนกลางเอาสิทธาเนี่ย
ครับ
มายืนเป็นตัวห้อย
อืมสุดท้าย
สุดท้าย แล้วก็ เอาพวก
สงครามสมุทร
เสกสรรกราตีสัตวัฒน์
อืม อืม
มายืนคุ้มแล้วก็สงครามสมุทร
อืม
ยืนด้านขวาส่วนด้านซ้ายพานามิตรหลุดเฉย
เป็น
ก็เป็นเอาธวัชชัยเนี่ยดันขึ้นมาสูง
ดันขึ้นมาเล่นสูงนะครับจากตำแหน่งที่เล่นแบ็คซ้าย
แล้วก็เอาณัฐกิจยืนเป็นหน้าเป้า
อ่า ณัฐกิจดูแล้วจะเป็นตำแหน่งถนัดของเขา
นะเพราะว่าเกมดู แดนกลางของเราเนี่ย
ไหลลื่น อืม
3ตัวที่ทำงาน3ตัวเนี่ย
ครับ
ไล่บทบี้ พม่าตั้งแต่แดนบนตัดเกมพอเขาหลุดมาแดนเราไล่ตัดแล้วทำให้บอลไปถึงแนวรับเล่นกันง่าย
อืม อืม
ทั้งนาธานทั้งทีกวินเองเมื่อวานวันที่เล่นกับเมียนมาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัดเกมแล้วสวิตช์บอลยาววางบอลยาวได้ทั้งสองคน
ก็คือออกบอลจากแดนหลังได้อะเพราะว่าบอลสมัยใหม่อะอย่าลืมว่าบอลมันจะไม่ต้องเซตออกข้าง
ครับ
อะไรมากมายแล้วอาศัยจังหวะวางบอลที่แม่นยำของกองหลังนะครับแล้วก็
ครับ
ทำให้ แต่ผมสังเกตเห็นว่าจากจังหวะที่ไทยได้ประตูเนี่ยมันมาจากการเล่นร่วมกันนะมันมาจากความสัมพันธ์ภายในทีมนะทำชิ่ง1-2
ใช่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  1 2 ออกยาว
เข้าไป cut back cut back แล้วแปเข้าประตูง่ายๆ
ครับ
tap in เข้าไป
ก็ณัฐกิจเองเนี่ยเมื่อวานนี้วันที่เล่นกับเมียนมานี่ต้องบอกว่าใช่เลยตำแหน่งตรงนี้เลยเพราะว่าเป็นคนที่เคลื่อนบอล
อ่า โอ้ ใช่ ครับ
เคลื่อนตัวเปล่าหาจังหวะไปยิงประตูได้ดี
อืม อืม
2ประตูที่ได้นี่คือการเป็นวิญญาณเพชฌฆาตในกรอบเขตโทษอย่างแท้จริง
ใช่ โอกาสไม่เยอะนะแต่ว่ามาสองครั้งก็ทำได้ทั้งสองครั้งเลย
แต่ปัญหาของทีมไทยยังอยู่เหมือนเดิมก็คือเกมริมเส้นฮะคุณโจ้ในเกมครับจะเห็นได้ว่าถ้าบอลไปถึงเขาเมื่อไหร่
ครับ อืม
เหมือนว่าวิงแบ็กของเราเนี่ยจะหลุดตำแหน่งแล้วก็ทำให้เข้าไป บล็อกไม่ทันยืนห่างเกินไปยืนห่างเกินไปทำให้เขาบอมง่ายๆ
ลงไม่ทันอ่ะอืม cover การ cover ไม่ดีต้องปิดการ cross ปิดการ cut back ปิดการทำ
อ่า อ่า
double pass ระหว่างวิงแบ็ก
ครับ อืม
เพราะว่าคู่ต่อสู้จะมาเจอเรา2-1ตลอดถ้าเราเล่นแบ็กนะครับคู่ต่อสู้จะมา2-1ทำ double pass
ฮะ ใช่ ยิ่ง เนี่ยวันนี้เลย
อืม อืม
วันพรุ่งนี้แล้วจะเจอกับอินโดนีเซีย
โอ้โหอินโดเจ้าภาพ
ต้องบอกว่างานหนักมากอินโดนีเซีย2แมตช์ที่ผ่านมาเล่นกับเวียดนามเสมอ
อืม
0-0 ก็จริงแต่เป็นทีมที่ครองเกมได้เหนือกว่าเวียดนามเยอะ
ครับ อืมอืม
มาถล่มบรูไน 20 นาทีแรกล่อไป
อืม
5 เม็ด
เท่ากับว่า2 นาทีหนึ่ง2 นาทีหนึ่งลูก2 นาทีหนึ่งลูกนะ
คือ
อืม
เกมรุกของเขาเนี่ย3ตัวเลย 7 9 10 เบอร์ 7 อะไรมาเซลิโน
อืม
เบอร์ 9 กาไลกาเบอร์ 10 โรนัลโดบราซิลล้วนๆแต่เป็นเด็กอินโดนะ
โรนัลโด อ่า
3 ตัวนี้หมุนตำแหน่งกันเล่น
ครับ
ในแดนหน้า เบอร์ 7 เบอร์ 9 จะเป็นตัวลากกระชากริมเส้น
อืม
เบอร์ 10 วิ่งทะลุช่องได้ดีมีความแข็งแรงมีความแข็งแกร่งไปกับบอลรวดเร็ว
อืม แล้วอย่าลืมว่ายี่ห้อของชินตายังเนี่ย
อ่า
มีความฟิตเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะ
อ่า
ไม่มีหมด
อืม
ร่างกายสดด้วยวัยรุ่นด้วยเล่นในบ้านด้วยนะ
ครับ สำคัญนะแดนกลางของเขาอีก2คนเบอร์
อืม ครับ
8 กับเบอร์ 18เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดเบอร์ 8 กับ 18 หรือ 6 กับ 18แต่ชื่อนี้ฟิกกี้
ครับ ฟิกกี้อืม
กับนิโก้ 2ตัวนี้จะเป็นตัวที่สร้างเกมรุกเพราะฉะนั้นแดนกลางของเราถ้าเล่นกับเวียด
อินโด
พม่าได้ขนาดนั้น
อืม ก็เจอกับอินโด
ต้องมาบี้ตรงนี้ให้ได้
ต้องบี้กับอินโดให้ได้นะ
พละกำลังจะถึงหรือเปล่านี่คือสิ่งสำคัญเพราะว่า2แมตช์อย่างที่คุณโจ้พูดไปแล้วว่า
ใช่ ครับ
เรามีปัญหานักเตะเป็นตะคริวมาตลอด
อืม ต้องแก้จุดนี้ให้ได้นะแล้วก็ต้อง
ครับ
ทุกคนน่ะต้องปิดการเล่นร่วมของแนวรุกของอินโดทั้ง3คนเนี่ยต้องจับตาไว้ให้ดีเลย
ใช่ ผมว่า เรียกว่ามันเป็น5ประสานอันตรายเลยก็กัน2ตัวแดนกลาง 3ตัวแดนหน้า
ใช่ แล้วก็จังหวะของไทยเนี่ยถ้ามีโอกาสทำประตูได้อะต้องจบให้ได้
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นณัฐกิจจะได้รับโอกาสต่อหรือไม่ธวัชชัยอิมโคน
อืม อืม
สงครามสมุทรหรือจะเป็นบูคอลีใครหลายคนก็แล้วแต่ถ้าได้รับโอกาสต้องโชว์ผลงานให้เห็น
ผมก็ยังมองว่า น่าจะยึดทีมชุดนี้คือที่พัก1วันคือวันนี้พัก1 วันเนี่ย
อืมอืม
ต้อง recovery ร่างกายอย่างเต็มที่เลยคนที่เป็นตะคริวต้องนวดคลายให้เรียบร้อย
ใช่ ผมว่าซาบาดอร์เจอทีมที่ใช่แล้ว
ทีมที่ใช่แล้วครับใช่ใช่คือ
ในเวลาที่ใช่ด้วย
ณัฐกิจ
อืม
ก็ยังแข็งแรง
ครับณัฐกิจเนี่ย
เบียดชนได้
รูปร่างเนี่ยผมนึกถึง
มันป้อมป้อมอ่ะ
เอกพันธ์อินทเสนสมัยก่อนเลยนะจังหวะจบจังหวะอะไรเนี่ยคม
เอ อ ผมนึกว่า
จังหวะวิ่งไม่ต้องเยอะแต่ว่าจังหวะยิงเนี่ยคมมาก
ผม ครับผมนึกว่าคุณโจ้จะพูดถึงบรรหารสมประสงค์
อุ้ย โอ้โหอาปัญหานี่ก็ได้เหมือนกันนะ เออรูปร่างเหมือนกันนะขนเออ
นักโข นนะก็เป็นกองหน้าโดยสัญชาตญาณเลยสำหรับณัฐกิจนะจากนัดแรกที่ผมดูแล้วเฮ้ยมันใช่เหรอ
ครับ อืม
ไปบาเยิร์นเหรอเด็กคนนี้แต่พอมายืนนัดที่สอง
มันใช่เขาชื่อเล่นชื่อตะวันผมนึกจำได้แล้ว
ผมบอกเลย คือ คลิกเลยว่าตัวนี้แหละเป็นความหวังได้ในแดนหน้าที่จะเล่นกับอินโดคือต้องสวิตช์บอลให้เร็ว
อืม ครับ
เกมทางด้านขวาคุณโจ้
อืม
ถ้าเราเปลี่ยนแกนเร็วๆนะไอ้เบอร์2กับตันทีมมักจะหลุดตำแหน่งใน 3ตัวรับของเขา
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นทางด้านซ้ายไปขวาแล้วเปลี่ยนซ้ายเร็วๆเนี่ยมีโอกาสจากเหมือนที่ลูกแรกที่เรายิงเมียนมาเลย
อ่าใช่ใช่ใช่สวิตช์ข้ามไป
จากขวาแล้วไปซ้ายเร็วธวัชชัยเนี่ยมีความเร็วอยู่แล้วสอดขึ้นมาเล่นได้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ทำให้ไทยเนี่ยมีโอกาส
ครับ
คือต้องยอมรับว่าแมตช์นี้เป็นรองแน่ๆทั้งเสียงเชียร์ทั้งความพร้อมของทีม
อืม โอ้โหแล้วเสียงเชียร์อีเหนานี่เขาไม่ธรรมดานะ <laughs> อ่ะกี่โมงครับพี่อ๋อ
ครับก็จะเตะกัน 2 ทุ่ม
ครับ
ก็หาดูกันตาม
ลิงก์
ลิงก์ของเว็บ
ลิงก์เว็บ
ลูกได้ลูกเสีย
อะไรอะไรต่างๆเพราะว่าของไทยไม่มีถ่ายทอดนะครับ
ไม่มีถ่ายทอด ครับก็น่าเสียดายนะครับแต่อีกทีมหนึ่งที่จะลงสนามด้วยเหมือนกันก็คือทีมฟุตบอลหญิง
อืม ครับ อืม
เกมนี้เจอของหนักจะพบกับออสเตรเลีย
โอ้โห
ในเวลา 15 นาฬิกา
อืมเราเคยเจอมาแล้วนะ
นัดแรกเนี่ยทีมหญิงไทยชนะ
อินโด 4-0 ครับ
อินโดนีเซียมา 4-0 ทีมนี้
นัดต่อไปพบกับออสเตรเลีย
เป็นสายเลือดใหม่ของทีมหญิงของเราด้วยนะครับข่าวคราวอาจจะน้อย
ครับ อืม
เราก็จะไปเอาผลการแข่งขันมาฝากก็แล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้เราสองคนหมดเวลาแล้วนะครับเจอกันใหม่อีก2แมตช์
ครับ
ครบเมื่อไหร่มาเจอกันครับผม